สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้ก็เปิดคลิปกันช่วงค่ำคืนอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาหาอะไรคะพี่มิตร
มาแทงกุ้ง
วันนี้เรามาแทงกุ้งเนาะ เป็นกุ้งอกคักนะพี่นะ
อืมกุ้งออกคักมันเข้าคลอง
มันเข้าคลองทุกคน
คลองอยู่ในคลอง
นู่นหมายนะ ก็เป็นหมายที่เรามาปักเบ็ดนะทุกคนนะ เป็นคลองน้ำกร่อยค่ะ เป็นคลองที่อยู่ ข้างๆฝั่งตรงข้ามกับอ่างเก็บน้ำที่เราเคยมาทงปลาครั้งก่อนนะทุกคนนะ เรามาทงปลานั่นแหละค่ะ แล้วเรามากู้ปลากันตอนกลางคืนนะ แล้วเราเห็นว่ามีกุ้งเยอะเลยนะ ตาแดงแดงแดงนะทุกคน เนี่ยเราส่องไฟลงน้ำอย่างเนี้ย เนี่ย เนี่ยหนูเห็นนะ มองด้วยตาเปล่าเห็นเลยนะทุกคน ตามันจะแดงสู้ไฟเลยนะทุกคนนะ มาลุ้นกันนะทุกคนว่าวันนี้จะได้กุ้งไปแกงสักมื้อหรือเปล่านะคะ นู่น พี่มิตรก็เมื่อกี้แกลงไปดูบ้างแล้วนะ เอาถังไปคอยอยู่ข้างล่างแล้วนะทุกคนนะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็มาลุ้นพร้อมๆกันค่ะ ว่าจะมีตัวเห็นสักเท่าไหร่ได้นะทุกคนนะ ทุกคนมันเอาได้ไม่ง่ายเลยนะพี่มิตรบอกนะ มันเร็วทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นยังไงอ่ะ ตรงนี้มันเป็น มันเป็นหินอ่ะทุกคน แล้วแหลนอ่ะ แหลนที่แทงกุ้งอ่ะ มันก็เป็นเหล็กแหลมแหลมปลายอ่อนๆนะทุกคนนะ พอเราแทงเข้าไปอย่างเงี้ย ปลายพับปลายงอหมดเลยทุกคน ก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างนะทุกคนนะไปค่ะ ลุ้นดูกันต่อไป นี่นะทุกคนจะให้ดูนะ ว่าเวลาเราแทงไปโดนหินแล้วมันจะพับจะงอหมดเลยนะทุกคนนะแหลนนะเนี่ย ที่เราใช้แทงกุ้งเนี่ยทุกคนดู เนี่ยค่ะ เนี่ย แต่เดี๋ยวพี่มิตรเอามาสองอันนะคืนนี้นะ อันนู้นก็เอาไปแทงเมื่อกี้ก็เดี๋ยวถ้าว่ามันพับเยอะๆเดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นมาเอาครีมดึงออกอีกทีนะคะทุกคน เนี่ยพอมันชนหินเนี่ยงอหมดเลย มันก็เลยแทงกุ้งไม่อยู่นะ พี่มิตรก็ แต่งอยู่นะทุกคนนะแต่งแหลนนะที่ว่ามันพับมันงอลงนะ ส่วนหนูนี่ตื่นตาตื่นใจมากเลยทุกคนหนูส่องไฟลงไปในน้ำนะ มองด้วยตาเปล่าเนี่ยทุกคนอุ้ย ตรงนี้เยอะมากๆนู่นเป็นสิบยี่สิบตัวได้มั้งนู่น มันเป็นคลองน้ำก่อยทุกคน มันเป็นคลองน้ำก่อยแล้วก็มันเป็นตรงหน้าล่างฝายนะมันเป็น ฝาย ที่อ่างเก็บน้ำนะ ที่เป็นอ่างเล็กนะไม่ใช่อ่างใหญ่ของตรงนี้นะทุกคน ทีนี้มันมีกุ้ง มันก็เหลือเชื่อมากเลยมันมีกุ้งอ่ะ ก็เอาไม่ได้ง่ายเลยนะทุกคนนะ แทงก็ไม่ใช่ว่าจะติดทุกตัวเลยนะ กุ้งก็เร็วนะทุกคนนะ น่ะพี่มิตรก็ตามแทงมันก็วิ่งลงน้ำลึกหมดเลยทุกคน
เสร็จเลยเดี๋ยวทำเสร็จ โอ้ยมีแต่หินเลย
อืมพี่มิตรมีบ่นแล้วนะทุกคนนะ แหลนพังหมดเลยทุกคนมันมีแต่หินน่ะ มันไม่เหมือนเราไปแทงกุ้งที่แถวทะเลอ่ะทุกคน นู่นน่ะพี่ที่หนูส่องไฟน่ะ เยอะเลย นู่นน่ะพี่ ข้างหน้าที่เป็นดินน่ะ ทุกคน หนูก็ได้แต่รอลุ้นพี่มิตรอยู่ข้างบนนะ หนูไม่สามารถเดินลงไปถ่ายให้เห็นใกล้ๆได้นะคะ เพราะว่า ยังไงอ่ะมันเป็นเลนเป็นโคลน แต่ว่ามันไม่สำคัญเท่าที่ว่าหนูเดินไปแล้วกุ้งมันหนีนะทุกคนนะ มันจะได้ ไม่เยอะเอานะถ้าหนูลงไปอ่ะพี่มิตรบอกไม่ต้องลงนะถ่ายดูห่างๆเดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นมาสรุปให้ดูทีเดียวนะ ก็ยังมีความพยายามต่อไปนะทุกคนนะยังไม่ท้อยังไม่ถอยนะตอนนี้นะเพราะว่าที่จริงแบบ ยังไงอ่ะ คือมันแทงเอายากอ่ะทุกคน คือแหลนมันพับอ่ะ มันพับแล้วทีนี้โอกาสได้อ่ะมันน้อยมากๆเลยทุกคน หนูก็เป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้สามีนะ ที่อุตส่าห์ชวนมาหากับข้าวนะทุกคนนะ แล้วกุ้งก็มีแค่ ปากตรงนี้จริงๆเลยทุกคนคลองตรงนี้แหละค่ะ ไม่ได้กว้างเลยเดินเนี่ยเวียนมาจากฝั่งนู้นแล้วเมื่อกี้อ่ะฝั่งนู้นอ่ะแทงมาหมดแล้วนะเมื่อกี้นะ แล้วก็จนเลี้ยวข้ามมาฝั่งนี้แล้วนะ แต่เดี๋ยวมันจะไปได้เรื่อยๆนะทุกคนนะก็ เดินได้เท่าที่เดินอ่ะนะ ก็ต้องลุ้นกันเรื่อยๆนะทุกคน ก็นู่นแหละแทงจนกว่าจะได้สักมื้อนะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวกลับไปแทงทางเดิมอีกไหมคะพี่
เดี๋ยวก็ไปทดลอง
อ่า เดี๋ยวเราจะกลับไปทางเดิมอีกรอบนะทุกคน นู่นทุกคนพี่มิตรโชว์ให้ดูแล้วนะ นั่นเป็นส่วนหนึ่งนะ ที่แกแทงได้ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ดูกันนะคะ ว่าคืนนี้ได้สักเท่าไหร่นะ ตัวเขื่องนะทุกคนนะ ไซส์ใช้ได้เลยแหละ ใส่ถังเลยค่ะพี่ หลุดพอดีเนาะ เนี่ยที่หนูส่องไฟเนี่ยทุกคน ตาแดงสู้ไฟเลยนะ นู่น ก็ได้อยู่นะทุกคนนะ ทีละตัวสองตัวเก็บไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะพี่ เนี่ยพี่เห็นไหมที่หนูส่องไฟน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ เออ ได้ไหม หาย หนูนั่งเล็งอยู่ตั้งนาน ตาแดง แดง แดง ก็หาไปแต่ง แต่งไปซ่อมไปนะทุกคนนะ ปลายมันพับหมดเลยนะคะพี่
อืมงอหมดเลยเลย
อืม พอปลายมันพับแล้วมันแทงกุ้งไม่เข้าอ่ะเนาะ
แทงไม่เข้าแล้ว
แทงไม่เข้าแล้วอีกอย่างมันเร็วด้วยเนาะ
แบบไม่ตรงด้วยนะที่นี่นะ
ใช่ไหม บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวหมดเลยเนาะ
อืม
มันข้างล่างมันเป็นหินเป็นปูนที่เขาเทลงไปนะพี่เนาะ
ข้างล่างเป็นหินก้อนหิน
อ่า ไอ้ส่วนตรงนู้นก็เป็นปูนเนาะ พอมาเลยมาตรงนี้ก็เป็นหินอีกทุกคน มาค่ะ เดี๋ยวให้ดูกุ้ง พังๆก่อนนะ ยังเรายังหาอยู่นะทุกคนนะ นี่ทุกคนดู อืม ถ้าถามว่าเท่านี้สองคนผัวเมียกินพอไหม ก็เอาไปผัดเอาไปแกง ผสมผสานกับผักอื่นนะทุกคนนะ พอแล้วนะ แต่ยังหาอยู่นะทุกคน ยังไม่เลิกหานะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเวียนกลับไปอีกรอบนึงนะคะ เผื่อมันขึ้นกลับมาอีกนะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะทุกคน มาดูว่าคืนนี้ จะได้เพิ่มอีกเยอะไหมนะ เป็นไงคะ
อืมมันหักมั่งอะไรมั่งดู มันไม่เท่ากันหายแล้วมันหัก
<laughs>
ปลายหักหมดเลย
อืม หักไปแล้วทุกคน
ตัวจะหินเนาะ
เหลือไม่เท่ากันแล้วนะ มียาวมั่งสั้นมั่งแล้วตอนนี้ ก็สู้ต่อไปทาเคชิ ทุกคน หนูก็มานั่งรอพี่มิตรอยู่ฝั่งนี้นะ หนูไม่อยากเดินส่องไฟตามแกนะ เพราะว่าเวลาหนูส่องไฟนี่ กุ้งเขาเร็วมากทุกคน พอเขาเห็นไฟนะ มันก็จะวิ่งลงน้ำลึกหมดเลยนะ ก็เลยเนี่ย เลยปล่อยให้แกแทงคนเดียวนะ แล้วมานั่งคอยอยู่ฝั่งนี้แทนนะ ค่ะ เดี๋ยวเวียนกลับมารอบนี้ สุดแล้วก็ เราก็จะกลับกันแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาสรุปกุ้งกันทีเดียวเลยนะคะ ค่ะ พี่มิตรก็ขึ้นมาแล้วนะทุกคน จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ นี่ค่ะ กุ้งของคืนนี้นะ หาเองกินเองไม่ต้องซื้อนะทุกคน ก็ได้ประมาณนี้เราสองคนผัวเมียก็กินพอนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปแกงเอาไปผัด เราก็ไปใส่ผักอย่างอื่น รวมๆไปก็ได้เป็นมื้อใหญ่ๆด้วยนะคะเนี่ย ก็ เอ่อ จบคลิปแค่นี้แล้วกันนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่คอยติดตามรับชมเราสองคนนะ ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยการกดไลค์กดแชร์ ส่วนใครที่เข้ามาดูใหม่ ก็ขอฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ทั้งทาง YouTube และทางแฟนเพจนะ วันนี้ก็ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ